วันพ่อเหรอมีอะไรมาให้พี่เผามีอะไรมาให้พ่อ อ๋อ อ่ะกราบดิกราบกราบโอ้ รักป่ะรักพ่อป่ะรักพ่อป่ะอ่ะดอกไม้ฮะเออยังไง กราบ รักพ่อป่ะรักพ่อป่ะรักพ่อป่ะ อ๋อ ไหนรักพ่อป่ะรักพ่อป่ะรักพ่อป่ะ รักพ่อป่ะ รักพ่อป่ะ ไหนดิขอเสียงนิดรักพ่อป่ะ ไหนไหนรักพ่อป่ะ รักพ่อป่ะ รักพ่อป่ะรักพ่อป่ะ รักป่ะ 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 รักป่ะจับมือได้ไหนไหนรักไหนรักอ๋อใครจะรักป่ะ มีอะไรให้ป่ะไหนมีอะไรให้เนี่ย ไปดิเดี๋ยวมีอะไรมาให้ป่ะ ไป มีอะไรให้ไหมมา มีเลย ไหนไหนไหนชายเย็นมาดิมีอะไรมาให้พ่อดิ โอ้นะโอ้ทำไงรัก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 ทำไง รักทำไง อ๋อไหนหมอบกราบกราบดิอ๋อปล่อยปล่อย อ่าไหนรักอืม ดีมากดีมากพี่เผาไหน มาดิรักปะมารักเหยียบหลังให้หน่อยดิมาพาปะเอามาเหยียบหลังให้หน่อยดิเอาพาลุกลุกขึ้นเหยียบหลังให้หน่อยดิ มารักไหนบ้านพ่อเหยียบหลังให้หน่อยดิเหยียบหลังให้หน่อยเหยียบหลังให้หน่อยไปเหยียบหลังให้หน่อยดิไปเหยียบหลังเหยียบหลังให้หน่อยดิเหยียบหลังให้หน่อยดิเร็วเร็ว พาเหยียบหลังให้หน่อยดิไปเหยียบหลังเร็ว อ๋อไหนเหยียบหลังที่วันพ่อ อ๋อเก่งมากเก่งมาก